สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรวันนี้มาเชียร์วอลเลย์บอลเหรอ มาเถอะ กินช็อกโกแลตกันเหรอ
วันนี้มาพร้อมกับ น้องจีน่าน้องพี่เอง นั่งกินน้ำเหลือช็อกโกแลต หนูชื่ออะไรคะหนูชื่อจีน่า มีบิดหลายสีมั้ง นี่ก็คือตุ๊กตาน้องช้าง
เพลงโบราณมาก
เปลี่ยนไหมล่ะ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ร้องแกว่งแต่ทำไมคนไทยไม่เรียกว่ากาบ แกว่งแต่คนไทยพูดว่ากาบ เขาไม่ได้เป็นคนไทยเหรอ เป็นคนอังกฤษเหรอ
จีน่าตีน่ะจีน่าจีน่า
กับตัว
มีหนูค่ะมีสาวสวยๆจะกลัวจะกลัวจะกลัวเฮ้ไม่เกินมาใช่แล้ว
เป็ดหลากสีโห อาบไม่ได้มันไม่มีสบู่
นี่นะคะอันกัดข้างบน นี่ก็คือ อันนั้นนะคะกระจกเอาไว้แต่งหน้าพี่นะ เอาไว้สำหรับอันนั้นนะทุกคน
เดี๋ยวพ่อไปลงยูทูบให้
บ่อกระโดดขึ้น
แล้วในเฟซลงไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเธอรอฉันก่อน
เหมือนไข่มันเกิดทีหลังกันอะ ฟังเพลงดิ เขาทำไมอยู่มันเปลี่ยนสีแล้วก็มาเยอะขึ้นเนี่ย
ทำไมวิธีทำอะไรเป็นมากๆ
มาดูวอลเลย์บอลนี่เร็ว
ในไกลแสนไกล แม่ขายอะไรอ่ะ
แม่เอายำไปส่งป้า
โอเค เสร็จแล้วจริงเลยนะเธออะ
ช้าๆดิเดี๋ยวเมีย
<laughs> มองหน้า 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 ลอยลอยในไกลแสนไกลมีเป็ดสองเพียงลอยแวบแวบแวบมันมียุงเป็ดออกมาสี่ตัว นี่ อันนี้คือแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็คือครีมของพี่เอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจีน่า นี่ไงทำนี้ไง
ทำไงอ่ะ
เนี่ย
รอ
นี่ไง
หน้ากระจก
เด็กให้จีน่าพิงหน่อยดิ
จีน่า
มา มานี่มา ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการ
น้องเขายังไม่รู้เรื่อง เริ่มนึกออก
อะไร
ขมตรงไหน ถ้าเราจะถ่ายหน้าตัวเองทำแบบนี้
อ๋อ มาดูวอลเลย์บอลเร็ว มาดูวอลเลย์บอลเร็ว
บ๊ายบาย